สวัสดีพี่น้องเอ้ยเนี่ยหน่อไม้ได้กินสองรอบแล้วค่ะพี่น้องหลายอยู่นะหน่อใหญ่นะคะ เนี่ย อันผักชีค่ะนะคะ พอดีมันไอขยายออกแล้วมันแก่ เออจะได้เอารากมันจะได้ตัดไว้ค่ะพี่น้อง ผักสวยสวยบุญเนี่ย ผักสลัดแล้วก็กระเทียม เด็ดไปหลายเที่ยวแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อ่อนมากเดี๋ยวจะทำสลัดกินพรุ่งนี้ ดูพี่น้องไงป้าดได้ผักสวนแล้วแม่ นะเดี๋ยวต้องไปซื้อมาปลูกใหม่ตอนนี้ก็เริ่มปลูกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ถอนออกค่ะทำสวนวันนี้ก็เพาะใหม่อีกรอบหนึ่งนะผักชีผักบุ้งผักบุ้งเกิดยากมากเนี่ยผักบุ้งอ่ะ สองเที่ยวแล้วพี่น้องไม่ขึ้นเนี่ยลองดูซิอันเนี้ยผักกาดตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ตัดไปสองรอบแล้วนะฮะนี่ก็เอาผักกาดอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง อืมผักอะไรนะหัวแดงๆอ่ะนะ เนี่ยผักสวยแล้วค่ะขึ้นมาแล้วนะฮะแตง โอ้นะแตกกระจัดเลยแตกกระจายเลยพี่น้องเพราะป้าเอเด็ดกิ่งมันออกเด็ดยอดมันออกค่ะ <coughs> ตามที่เขาแนะนำ นะโหระพาตัวนี้พริกพอเด็ดปั๊บมันแตกกิ่งออกเยอะเลยนะ มันโดนฝนค่ะพี่น้องป้าดพริกพริก นี่เห็นไหมได้เคล็ดลับอันนี้โหระพาแดงค่ะ ลองดูเพาะอีกหรือมันไม่ขึ้นงวดที่แล้วอะนะฮะพี่น้องนะ นี่นะนะนะชูอยู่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  ผักเริ่มดีแล้วค่ะเพราะว่าเริ่มขึ้น เพราะอะไรโดนฝนค่ะพี่น้อง นี่มะเขือ มะเขือใหญ่นะคะพี่น้องนะเริ่มออกแล้วมะเขือหลายต้นนะคะ นี่มาฝั่งนี้ โหนะขึ้นเต็มเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ถอนออกไปกินหลายเยี่ยวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดเห็นไหม ขึ้นอีกแล้วอันไหนไม่เอาก็ต้องถอนแล้วค่ะ ดูดิบู๊เม็ดลูกมะเขือ มะเขือมันมีสองพันค่ะ นะลูกแบบยาวนะคะแล้วก็เลือกกลม เพราะป้าปลูกหลายพัน นะคะโอ้โหมะเขือลูกเล็ก อ่านะพี่น้องไป พาไปดู <coughs> โอ้ดกดกพี่น้องค่ะ นี่พริกโอ้โหทำสาวแล้วดกมากแม่ แม่พริกเขียวเอาไว้มันแดง ดูดิ พอเราทำสาวนี่มันแตกออกยอดแล้วได้ประสบการณ์แล้วพี่น้อง เออปลูกคู่กับเอ มะเขืออันนี้มะเขือค่ะเอามาเพาะไว้ก่อนเดี๋ยวมันโตค่อยขยายมันเรื่องถูกกันหรือเปล่า คนนะพี่น้อง สุดยอดเลยปีนี้ได้กินผักสวย ผักเอ่ออะไรนะภูคาวบ่ นี่เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะต้อง มันเลื้อยขึ้นบนแตงมันออกแตกแล้ว อันนี้ก็อะไรเนี่ยเออถั่วค่ะ อืมเห็นบ่คะพี่น้องป้าถอน ถอนหญ้านะคะอันนี้ดอกไม้ค่ะพี่น้อง กะเพรา นี่เพาะอีกรอบนึงค่ะ ผักบุ้งอีกนะคะพี่น้องลองดูดิว่ามันจะเกิดไหม ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ผักกาด อ่ะอันนี้ประมาณละสวย โอ้พอนะดอกเบิ่มเลยพี่น้องค่ะ แน่ดูดูดู ชมสวนผักเนี่ย มะเขือพี่น้องเราเพาะเอาไปมันขึ้นมา นี่อันนี้ซื้อเข้ามานะคะนี่เห็นไหม อุ้ยแตกกำลังแตกค่ะกำลังแตกยอดเพราะเด็ดยอดมันออกค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นไหมอันเนี้ยเอาใหม่ค่ะ หรือออกทำใหม่หมดเลยอันนี้ก็ ผักชีอ่าแป้นนะคะ จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ผักชีเลื่อยอะ ปลูกงวดที่แล้วไม่ขึ้นนะคะอันนี้ก็ผักกาดเด็ดไปแล้ว สลัดก็เหลือกระถางนี้นะคะเห็นไหมผักสลัด ที่ปลูกตะเกียสามอาทิตย์ โอ้โหตัดให้ลูกตัดให้แม่สามี เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็เห็นไหมเก็บกวาด เอาผักออกเลยฮะไอ้ผักหัวแดงๆนี่ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ขยายมันเนี่ยมันหัวมันใหญ่ กินไม่ทันนะพี่น้องนะฮะผักกาดสร้อย อือหือดูดิ อันนี้อะไรต้นบรอกโคลีค่ะ กำลังแตกกำลังแตกโดนฝน นะคะพี่น้องบื้อนะต้นมะเขือ มะเขือเทศก็จะให้มันขึ้นลามขึ้นข้างบนค่ะ เนี่ยสองสามต้น ภูมิใจปีนี้ปลูกไอ้นี่ได้กินสตรอเบอรี่หมดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ปีหน้ามันจะได้ลูกเล็กๆแต่หวานนะพี่น้อง ป้าเก็บกินเห็นไหมมันโดนความร้อนมากเนี่ยป้า ทำความสะอาดมันนะคะเห็นไหม ลูกเล็กๆที่โคตรหวานเลยอะ ป้าซื้อมายังไม่หวานนะคะก็รอดูเนี่ยเห็นไหมต้นมะเขือต้นไอ้แตงค่ะพี่น้องขึ้นออกเต็มเลยขยายนะลูกมันเห็นไหมคะ นะลูกมันโอ้โดนฝนพี่น้องค่ะ อืมสุดยอดสุดยอดปีนี้ได้กิน เห็นไหมพ่อดะข้างล่างเต็มเลยดกดกดกพี่น้อง นะเราเด็ดยอดมันมันก็เลยแบบ แตกอันนี้ก็โบเกอรี่นะคะ นี่อันนี้กูเช็ดนะคะพี่น้องกูเช็ดพ่อดะโอ้ แตงโมปลูกไว้ตายค่ะแตงโมไม่ขึ้น นะคะแล้วก็บอลลูนไม่ขึ้น อืม พออยู่นี่มันก็ยังว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วดูดินี่ เออว่าหลานนอนค่ะพี่น้องพูดเสียงดังไม่ได้ ป้าไปจำศีลมาป้าก็เลยเออ มาทำสวนซะเลยเพราะว่าเขาก็ เอาหลานมาส่งนะฮะ เจ็บคอไอค่ะพี่น้องเพราะว่าไอ นะก็เลยยังไม่ได้ยังไม่อยากจะทำอะไรนะพี่น้อง พักผ่อนคอก่อนเออดูเขาไปก่อนเขาด่ากันไปก่อน ปึ๊ดโถดองไปไหมพี่น้อง หลานนอนค่ะพี่น้องนะ เขาเหนื่อยแล้วเขาหลับเองพาไปเดินมาสองชั่วโมงน่าสงสารเลยโอ้ยเด้อ อยู่กระท่อมน้อยเรา โอ้ยนะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันลมมันเยอะค่ะ สงสารน่ารักเชียวเดี๋ยวป้าจะไปปอกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ไอ้ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย พริกเห็นไหมปลูกเอาไว้เนี่ย ปีนี้นะขยันขนาดเลยพี่น้องเลย มักทำสวนนะเล็กๆน้อยๆแต่ให้สวนจริงๆจังใหญ่ๆเนี่ยไม่ไหวหรอกค่ะ ป้าไม่เคยลำบาก แต่อย่างน้อยก็ชอบอุ้ยกระหล่ำหัวแดงมันห่อแล้วค่ะ หัวขาว เห็นไหมอุ้ยป้าไม่น่าไปตัดมันเลยค่ะพี่น้องเสียเลยอะไปตัดใบมันออก โง่จังเลย ไม่มีประสบการณ์ที่น่าจะไม่ตัดเพราะว่ามันกิ่งมันใหญ่ไงฮะพี่น้อง กิ่งมันใหญ่มันกระจายมันเต็มไปหมด เออห้ามตัดมันเนาะ จะได้รู้ค่ะพี่น้องอันนี้ อันนี้เด็ดออกไปหน่อยนึงนะเห็นไหมตัดไปสองต้นแล้วตายแล้วค่ะ อันนี้หัวสวยแล้วเนี่ยเออเนี่ยกำลังห่อเนี่ยเห็นไหมนี่ โอ้โถโถโถกำลังห่อแล้ว ป้าปลูกใหม่โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านก็มีแต่ดอกไม้อืมนี่ค่ะ คนแก่ ภูมิใจค่ะพี่น้องนั่งเบิ้งสวนนั่งเฮ็ดอะไรเฮ็ดนี่กระจุกกระจิกอยู่เด้ อืมเบิ้งในหน่อไม้พี่น้องค่ะ ดูหน่อไม้จะนั่งปอกหน่อไม้เนี่ยได้แกงเลยได้กินกับน้ำพริก สอนผักสลัดนี่แม่พูนะ อ่อนมากพี่น้องค่ะ ต้นสวยๆผักสลัด เพิ่งเด็ดมาตะกี้มันร้อนก็เลยเดี๋ยวต้องไปแช่น้ำเดี๋ยวเข้าตู้เย็น แบ่งกินนะคะอาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่นะจ้าค่อยว่ากันดูป้าหอบอ่ะพี่น้องป้าไอมันขึ้น นะคะ เหนื่อยเพราะโดนฝนด้วย เจอกันนะคะ